สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ ความรู้หุ้นมูลค่า1 ล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรดหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วก็นักเทรดฮีโร่นะฮะ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของ ความรู้ครับ ความรู้ที่ คุณรอสฮาร์เบอร์นะครับ แกได้โพสต์ใน Twitter ตัวเองว่านี่แหละเป็น คำสอนนะครับเป็นคำสอน10ข้อ ที่ได้จาก ปู่โอนิลครับคือคุณรอสฮาร์เบอร์นี่ก็ แกทำงานนะเนี่ย แกทำงานกับปู่โอนิลครับนะเคยเรียนนะ I was school เหมือนกับ ถูกสอนนะประมาณนั้น school เลยนะมันมี ed ได้ใช่ไหม ถูกสอนโดยปู่โอนิลครับนะ แล้วก็ทำงานด้วยกันนะครับ แกก็ได้ บทเรียนได้รับคำสอนจากปู่โอนิลมา ที่กลั่นมาแล้ว10ข้อนี่แหละเป็นคำสอนที่สุดยอดเลยนะ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีจึงเอามา สรุปและก็ขยายความให้ท่านฟังนะครับ10ข้อมีดังนี้นะครับ1คือ ปู่สอนให้เขาจริงจังกับ trading psychology ครับ ข้อนี้สำคัญนะครับคือปู่บอกว่า นักเทรดส่วนใหญ่จริงจังกับการหาเคล็ดลับการทำเงินนะ คือเน้นในการหากลยุทธ์ในการเทรดให้ได้กำไรเยอะๆกำไรไวๆ กำไรก้อนใหญ่แต่ ลืมเกมรับครับคือคิดแต่รุกเดียวคิดแต่เกมรุกอย่างเดียวครับ ลืมสนใจเกมรับซึ่งเกมรับนั้นก็คือเรื่องของ จิตวิทยาการเทรดครับ trading psychology ครับทำให้ ผลงานไม่เติบโตครับมันก็มีแกว่งเงินขึ้นลงและส่วนใหญ่มักจะลงครับลงเหวเลยแหละเพราะว่า ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เทรดตามอารมณ์นะฮะดังนั้นเนี่ย หาก อยากเป็นเหมือนปู่นะอยากสำเร็จแบบปู่เนี่ยต้องจริงจังกับ trading psychology นะครับ ข้อ2ปู่สอนให้ เขามีกฎการเทรดครับ ต้องสร้างกฎการเทรดที่รัดกุมครับเพราะว่า กฎการเทรดที่รัดกุมนั้นจะช่วยลด การเทรดตามอารมณ์ได้ครับ กฎการเทรดมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ ป้องกันเราไม่ให้ สร้างความเสี่ยง ไม่ให้เจอความเสี่ยงหรือให้ ป้องกันให้เราปลอดภัยจากอันตราย ที่ ทำให้เราขาดทุนหนักนั่นเองครับกฎการเทรดนี่สำคัญมากครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้ว นักเทรดส่วนใหญ่นะมักจะ ผิดพลาดในแบบที่เรียกว่า unforced error ครับคุณเคยดูเทนนิสไหม Unforced error คือเสิร์ฟแล้วติดเน็ตนะ แล้วก็เสียแต้มให้คู่ต่อสู้ครับนะฮะ การเทรดเช่นกันครับเรามักจะทำผิดพลาดด้วยตัวเองครับจริงตลาดมันไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ เรามักจะพลาดเอง ไม่ว่าจะเป็นการเทรดใช้อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นการรีบเกินไป หรือไม่ก็ช้าเกินไปหรือไม่ก็งองแงครับพวกนี้เป็น unforced error ซึ่ง เราสามารถลดได้นะถ้ามีการ เขียนกฎขึ้นมาครับ ซึ่งกฎการเทรดนั้น มันจะต้องเกิดจากตัวคุณเองนะครับไม่ใช่ว่าให้ใครสักคนสร้างมาให้คุณนะ ถ้าคุณเทรด ตามกฎที่คนอื่นเขาบอกคุณนะ คุณจะไม่สามารถทำตามได้หมดหรอก ผมบอกคุณเลยนะเพราะ เรื่องการเทรดมันไม่ใช่การท่องจำแต่มันเกิดจาก จิตใต้สำนึกเราฮะ3ครับปู่บอกให้คุณ รอสเนี่ยนะ จริงจังกับการควบคุมความเสี่ยงครับโดยเฉพาะ position sizing ครับ น่าแปลกครับเรื่องนี้ แม้แต่ ผู้บริหารเงินทุนนะผู้บริหารกองทุน ส่วนใหญ่ยังไม่จริงจังเรื่องนี้เลยนะ ไม่พักอะไรกับตัวนักเทรดเองส่วนใหญ่นะครับไม่มีเช่นกันนะครับ คือ การที่คุณไม่สนใจเรื่องการบริหารความเสี่ยงโดยเฉพาะการจัดการเงินทุนแบ่งเงินให้ดีนะโอเคละ ในยามที่ตลาดดีๆอ่ะคุณมือขึ้นอ่ะ คุณทำเงินได้มหาศาลเลยคือ คุณจะมีผลงานในแบบที่โอ้เป็นปรากฏการณ์อ่ะคุณรวยไวมากคุณแบบโหเป็นโกลเด้นบอยอ่ะ แต่ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าตลาดไม่เป็นใจหรือว่าจังหวะคุณไม่แม่นนะ คุณเป็นขาลงพูดง่ายๆนะ ยามนั้นนะครับ หมดตัวครับ ผู้บริหาร กองทุนหลายคนนะครับที่ เคยแบบหูเทพอ่ะ คือเวลาที่เราทำดีครับได้กำไรเนี่ยคนอื่นชมเราหมดแล้วครับพูดง่ายๆนะเหมือนกับคุณดูฟุตบอลนะครับ ถ้าทีมคุณแข่งชนะโอ้โห ทุกคนจะโฟกัสที่ข้อดี แต่ถ้าทีมคุณแพ้เนี่ย ทุกคนจะโฟกัสไปที่ข้อเสีย นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวัฏจักรครับ ฟุตบอลชัดเจนนะเห็นไหมครับทีมบางทีมอย่างเช่นแมนยูอาร์เซนอล ขาขึ้นนี่เก่งที่เป่งเลยแต่พอขาลงเนี่ย <laughs> ทำอะไรก็ไม่ดีครับเนี่ย วัฏจักรเช่นนี้ก็มันใช้ได้กับ การเทรดเช่นกันมันจะมีช่วงที่คุณ เป็นขาขึ้นและเป็นขาลงครับถ้าคุณใช้ดวงนะ โอเคละช่วงนี้ดวงดีคุณก็กำไรมากมายแต่ว่าช่วงไหนที่คุณดวงไม่ดีเนี่ย คุณจะกลับไปสู่สามัญนนะ คนที่เขาสำเร็จอย่างยั่งยืนนั้น เขาจะ ไม่พึ่งโชคครับโอเคละก็มีโชคมาเป็นเกี่ยวข้องแต่ว่าเขาจะ ไม่ให้โชคเป็นอันดับหนึ่งครับ เขาจะ เตรียมตัวให้ดีก่อนเขาจะมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนก่อนโชคมาเขาได้กำไรเยอะ ถ้าโชคไม่มาเขาก็อย่างน้อยเขาก็ ไม่เสียหาย อาจจะกำไรเล็กน้อยนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์เลยนะว่าใครเป็นตัวจริง ใครรวยได้เพราะฝีมือและใครรวยได้เพราะโชคครับ อยู่ที่การ ควบคุมความเสี่ยงและก็มีการ position sizing ที่ดี 4. ปู่บอกว่า เงินสดก็คือการลงทุนนะครับ cash is position นะครับ สำคัญนะครับข้อนี้ ถ้าตลาดไม่ดีการเก็บเงินสดถ้าตลาดไม่ดีนะ การเก็บเงินสดเอาไว้ถือว่าเป็นการลงทุนเช่นกันนะครับเพราะว่า เมื่อไรก็ตามครับที่ตลาดมันไม่สอดคล้องไปกับ กลยุทธ์การเทรดคุณ ตลาดเป็นความเสี่ยงพูดง่ายๆครับถ้าคุณเข้า ยิ่งคุณเข้าไปสู้แล้วคุณแพ้แสดงว่าตลาดไม่เหมาะแล้วคุณเทรด10ตัวคุณขาดทุนไปสัก 8-9 ตัวนี่แสดงว่า ไม่ใช่ละ ถ้าคุณเจอสถานการณ์อย่างนั้นนะครับให้เก็บเงินสดเอาไว้ครับ การเก็บเงินสดเอาไว้มันเป็นการลงทุนแบบหนึ่งครับนี่เป็นคำสอนที่ยอดเยี่ยมมากของปู่นิวนะฮะ 5. ให้คุณหมั่น วิเคราะห์การเทรดตัวเองครับ สำคัญครับข้อนี้เพราะว่ามันจะย้อนกลับไปที่ข้อ 2 นี่คือว่า กฎการเทรดนั้น มันจะต้องเกิดจากตัวคุณเองครับ และ คุณจะหามันเจอได้ ก็ต่อเมื่อคุณทำผิดพลาดครับ ความผิดพลาด ไม่ได้ทำร้ายคุณนะครับแต่ความผิดพลาดมัน ได้นำเสนอ จุดอ่อนคุณและทำให้คุณรู้ว่าตรงไหนที่มัน เป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นแล้วคุณก็ปิดไปซะ รอยรั่วที่คุณมองไม่เห็นคุณก็ปิดไปซะ เมื่อคุณปิดได้ดีขึ้นเกมรับคุณก็เหนียวขึ้น ทุกการเทรดคุณมีความหมายครับเพราะว่ามันจะกำไรมากกว่าขาดทุนไง นั่นแหละครับ พอร์ตคุณจะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับดังนั้น การวิเคราะห์ผลการเทรดนั้น เป็นการ หา unforced error นะ หาเจอแล้วก็ลดมันครับ ปิดจุดอ่อนด้วยการเขียนกฎครับ ซึ่งมาเริ่มต้นจากการที่คุณกล้าครับ กล้าตรวจสอบความผิดพลาดตัวเองพวกนี้นะสำคัญนะ <laughs> คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตรวจสอบ ตัวเองครับเพราะว่ากลัวเจอฮะ กลัวเจอเหมือนกับอะไรครับคนที่รู้ตัวว่า ทำตัวไม่ดีอะคือคนที่แบบพูดได้ง่ายนะคนที่พูดได้ง่ายคือ กินเหล้ากินยาเงี้ย ความดัน มันตามมาปัญหาสุขภาพตามมาใช่ไหม ก็ไม่กล้าไปตรวจสุขภาพไงเพราะกลัวเจอว่าตัวเองเป็นอะไรแท้จริงแล้วสิ่งที่เขาทำ มันตกให้เกิดความเสี่ยงอยู่แล้วแหละดังนั้นเนี่ย ตัวก็รู้อยู่แต่ไม่กล้า วิเคราะห์ไม่กล้าแก้ไขตัวเองดังนั้นเนี่ยอย่าไปหวังเลยว่าเขาจะต้องไปตรวจสอบตัวเองไม่มีทางครับเพราะว่ารู้ทั้งรู้ รู้ว่าผิด แต่ไม่อาจที่จะยอมรับว่าผิดได้แบบนี้อันตรายครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับคือไอ้พวกนี้มันใช้ได้ทั้ง การใช้ชีวิตจริงแล้วก็การเทรดนะครับคือ ถ้าอยากดีขึ้น อยากจะเป็นคนที่ สุขภาพดีขึ้นอยากเป็นนักเทรดที่มีพอร์ตกันที่ดีขึ้นมี performance ที่ดีขึ้นคุณต้องกล้า ตรวจสอบ ความผิดพลาดตัวเองครับหาให้เจอครับเจอไวแก้ไวโอกาสที่คุณจะ พอร์ตจะทบต้นไวก็มีครับ 6 คุณต้อง เชื่อมั่นใน follow through day ครับ follow through day ก็คือเป็นจังหวะที่ตลาดมันกลับตัวจากขาลงครับ มันจะฟื้นตัวจากการขายหนักๆครับ เป็นจุดกลับตัวพูดง่ายๆกลับตัวจากขาลงครับช่วงนั้น ทุกคนกลัวนะคุณก็กลัวครับกลัวว่าตลาดจะลงต่อแต่ว่าสัญญาณ follow through day นี่เป็นสัญญาณ ที่มันมีการซื้อในแบบที่ต่อเนื่องกันนะติดต่อกันหลายๆวันแล้วก็วอลุ่มสูงครับตรงนั้นนะฮะ คุณต้องกล้าซื้อครับ กล้าซื้อในจังหวะแบบนั้นเพราะว่า มันเป็นช่วงที่หุ้นนำตลาดจะดีดแรงครับดีดแรง แล้วก็เป็นการเริ่มต้นขาขึ้นรอบใหม่ที่คุณให้ทุนต่ำมาก สำคัญครับช่วงนี้ จง สร้างครับคือคุณต้อง สร้างเรียกว่าเป็น price alert เอาไว้ครับทำการบ้านอย่างต่อเนื่องเก็บหุ้นนำตลาดเอาไว้แล้วก็ทำ price alert ว่าถ้าข้ามระดับนี้ได้นะ และตลาดมันเกิดการกลับตัวนะ ราคาหุ้นนำตลาดมันดีด ข้ามกรอบฐานราคาได้เนี่ยคุณต้องกล้าเข้าถึงแม้ว่า ตลาดช่วงนั้นมันจะ น่ากลัวมากก็ตามคุณก็ต้องกล้าซื้อครับนะฮะ สำคัญคือเนี่ยปู่ก็ชอบนะคือว่า ชอบบอกเราเสมอว่า อย่าพยายาม ซื้อหุ้นที่ราคาต่ำสุดครับแต่จงซื้อ เมื่อ มันพร้อมออกตัววิ่งครับอุปมาเหมือนกับ ตลาดมันเป็นขาลงก็เหมือนรถติดไฟแดงครับพูดง่ายๆนะก็อย่าไปสนใจมันนะ แต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดเป็นไฟเขียวอ่ะคุณต้องเข้าครับเพราะว่าจังหวะนั้นแหละรถมันจะวิ่งแรงเพราะมันอึดอัดไง มันทนกับการถูกกั้นมานานแล้วมันจะระเบิดแบบพุ่งกระฉูดเลยนะฮะ7อย่ามีอีโก้ครับอีโก้คือความ ภูมิใจในตัวเอง บางคนภูมิใจใน สิ่งที่คุณ ปริญญาที่คุณได้มา ภูมิใจในสิ่งที่ ตำแหน่งที่คุณได้มาจากการทำงานในชีวิตจริง ซึ่งปู่บอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ทิ้งอีโก้ที่คุณมีนอกตลาดซะ และเริ่มต้น กับการเทรดในแบบที่นับหนึ่งใหม่ แล้วก็จริงจังกับการบริหารความเสี่ยงครับ อีโก้ก็คือการพยายามพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ตลาดมันไม่มีทางที่ทำให้คุณสมบูรณ์แบบได้ครับนะตลาดไม่มีทางทำให้คุณสมบูรณ์แบบได้หรอกตลาดก็ทำให้คุณเนี่ย ดูโง่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดเนี่ยตลอดเวลาครับดังนั้นเนี่ย จง ทำตามกระแสตลาดครับแต่อย่า ทำเพื่อเอาใจตัวเองครับ อย่ามีอีโก้ครับเพราะว่าคุณจะโดนตลาดเล่นงานหนักครับ 8 ติดตาม การเคลื่อนไหวของหุ้นนำตลาดให้ดีครับ สำคัญมากข้อนี้ว่าหุ้นนำตลาดมันจะบอกหลายอย่างนะตั้งแต่ถ้า ตลาดมันทำจุดสูงสุดเนี่ยนะ หุ้นนำตลาด จะจบรอบก่อน ตอนที่ตลาดกลับตัวจากจุดต่ำสุด หุ้นนำตลาดจะดีดขึ้นก่อนครับเนี่ย ทำการบ้านให้ดีครับทำการบ้านเก็บไว้เดี๋ยวหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นนำตลาดแล้วก็ส่งมันดีว่ะ ดูง่ายๆครับดูจากค่า RS ครับ ค่า relative strength ครับ บอกได้ครับซึ่งพวกนี้บ้านเราไม่มีนะคุณต้องไปตามที่ของ เว็บไซต์ปู่นิวเองนะครับ 9 ฟังเสียงตัวเองครับจงฟังเสียงตัวเอง อย่าได้เชื่อคนอื่นแล้วก็รับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำครับ แม้แต่คนวงในนะครับที่เขาบอกคุณมาว่าเนี่ย หุ้นตัวนี้มันมีศักยภาพดีนะอะไรเงี้ย ก็อย่าไปเชื่อ 100% ครับ จงเชื่อในกราฟ จงเชื่อในตัวเองครับ แล้วคุณจะ อะไรรู้ไหมครับ คุณจะมีความรับผิดชอบต่อตัวเองครับ เชื่อมั่นในตัวเอง รับผิดชอบตัวเองนั่นแหละคือสิ่งที่ปู่อยากให้ลูกศิษย์ท่านเป็นครับ 10 จงมองโลกในแง่ดี ไม่ว่า คุณจะเจออะไรก็ตามครับ จงมองโลกในแง่ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คือ ระหว่างทางการเทรดครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า learning curve นะประเด็นนี้ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับ learning curve เนี่ย คือคุณต้องเจอครับเจอกับการขาดทุนเจอการล้มเหลวระหว่างทางคุณขาดทุนเพื่อเรียนรู้มัน ตลาดจริงๆตลาดไม่ได้ทำร้ายคุณหรอกแต่ว่าเขาพยายามจะสอนคุณผ่านความผิดพลาดให้คุณผิดพลาดแหละคือ ความผิดพลาดทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นครับเพียงแต่ว่านักเทรดส่วนใหญ่ไม่ได้ จับ กระแสนี่ไงคือไม่ได้มองมันในแง่ดีไง ต่างมองว่าตลาดทำร้ายคุณจริงๆไม่ใช่หรอก ทุกการล้มเหลวคือการเรียนรู้ เมื่อไรก็ตามครับที่คุณบาดเจ็บหนักคุณโดนตลาดเล่นงานหนักๆนั้น อย่าได้ท้อใจครับ เพราะว่าอะไรครับ คนสำเร็จเนี่ยนะ คนสำเร็จเขา จะล้มเหลวมากกว่าคนทั่วไปโดยเฉลี่ยนะ4 เท่าครับเป็นอย่างน้อยนะ คุณอ่านหนังสือ Market Wizard มาล่ะเห็นไหมครับแต่ละคน โอ้ย10 ปีอ่ะบางคน10 ปีบางคนหมดตัว 3-4 ครั้งบางคนคือนี่คือความจริงครับ คนที่สำเร็จเขา ล้มมากกว่าเราครับเขาเจ็บมากกว่าเราแต่เขา ยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่ว่าเขาสามารถสำเร็จได้ครับนะ ถ้าคุณไม่ท้อใจสักอย่างนะครับ คุณสู้ไปเรื่อยกันที่สุด ความสำเร็จก็อยู่ใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆครับนะฮะ นี่เป็น10 ข้อนะครับที่ผมได้มาจาก คุณ อะไรเมื่อกี้ คุณรอสฮาร์เบอร์นะครับบอกไว้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ สิ่งที่ดีมากที่ผมอ่านแล้วก็ อยากมาแชร์ให้กับ แฟนคลับได้ เอาไปคิดต่อด้วยครับว่าแต่ละเรื่องนี่มันเป็นสิ่งที่ คุณเชื่อไหมคุณยอมรับได้ไหม ถ้าเชื่อและยอมรับได้คิดว่ามันมีเหตุผลที่เพียงพอก็ผมคิดว่า น่าเอาไป คิดต่อน่าเอาไป work ต่อนะครับเพราะแต่ละเรื่องนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีครับผมเองนะผมมองว่าโอ้โหมันดีมากเลยเว้ยมันทำให้เรา กลับมา ใส่ใจกับประเด็นเหล่านั้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจกับ trading psychology นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูเรื่อง price action ไม่ว่าจะเป็น ความ ฮึดความพยายาม ความภาคเพียรเนี่ยพวกนี้ สำคัญทุกเรื่องนะครับนะ ดังนั้นครับ ถ้าชอบถ้าคิดว่าใช่ก็ลองเอาไป work ต่อดูนะครับ ก็คาดหวังว่าเราจะสำเร็จด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ